สวัสดีค่ะนี่นะแล้วเราก็จะมา
ไปค่ะเดิน
วันนี้จะมารีวิวตึกมัธยมนะคะ ก็ไม่เห็นหน้ากูหรอกโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง3/1นะคะนี่นะคะห้อง3/1ตากล้องโคตรกากเลยนะคะ
กล่าวห้อง เดี๋ยวอ่ะ
อันนี้คือห้อง2/2นะคะ
ค่ะนี่นะคะห้องนี้ค่ะ
นี่ค่ะ
น้าผมเลยค่ะ
ลงไปถามนี่คือห้อง2/1นะคะ
นี่นะคะน้องสาวหนึ่งอยู่นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ
นี่นะคะ
เฮ้ยถ่ายวอล์กมีใครแนะนำไม่มีใครแนะนำตัวเลย
เราจะไป1/3นะคะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะสวัสดีค่ะนั่นรายการดีมากค่ะ
นี่1/3นะคะ
ไม่มีคนเลยนะคะ
นี่ห้องเก่าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนเป็น2/1นะคะ แล้วนี่คนนี้ก็จะเป็น1/2กับ1/1นะคะ เรา
ไปค่ะแต่ครูอยู่ค่ะไม่ไปค่ะไปค่ะทางนั้นค่ะไปเลยค่ะ
เข้าไปไม่ได้ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเรากันนะคะว่ามีอะไรบ้างโอเค ไปเลยนะคะ ถ่ายดีๆถ่ายลงสั่นแรก มานะคะ
พี่หงายดิหงายขึ้นดิกูจะทิ้งหงายดิหงายรู้หงาย
คุณต้องเห็นคลิปนี้นะคะ
นี่นะคะคุณเพื่อนของเรา
นี่คือห้องน้ำนะคะ
น้ำนะคะนี่คือเพื่อนๆนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างล่างนะคะมีอะไรบ้างปะ
ใช่ค่ะไปค่ะ
เราเป็นนักเข้าห้องน้ำค่ะ อันดับหนึ่งของเมืองไทยนี่ก็จะเป็นข้างล่างนะคะข้างล่าง
ไปค่ะ ไปค่ะ ถ่ายบอลถ่ายบอลอยู่ นี่ค่ะ
มีห้องศิลปะนะคะห้อง3/2ห้องการงาน ห้องศิลปะ
เสียป่ะค่ะ
ห้อง3/2ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ว ก็จะมี
นี่ค่ะ
ห้องการงานนะคะ
อุ้ยเขาเรียนอยู่ค่ะเขาเรียนอยู่
เขาเรียนอยู่เราจะไม่กวนเขานะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปนี่ก็ห้องอะไร
ห้องสร้างการดีแล้วก็ห้องวิชาการนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ห้องพักครูค่ะ
แล้วก็ห้องนี้นะคะ
ห้องวีล็อกอยู่ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วอยู่ถ่าย
ก็ทาง
นี่ไง ทางขึ้นห้อง
นี่นะคะ ทางขึ้นม.1นะคะ
ครูอยู่อะ
แล้วก็เดินไปเลยค่ะต้องไป
เดินหาพันนะคะทุกคน
ประโยชน์
อย่าไปหญิง กูสาถ่ายวอล์กเที่ยววอล์กว่ากูโคตรเอาเลย วอล์กเอาระดับ100 ล้านนะ
แล้วก็เราจะไปดูห้องเรานะคะมีอะไรบ้าง
กูเห็น
การงานก็
ไหนวะเหี้ยแม่งเหนื่อยจังวะ นี่ค่ะกูส้มนะคะ
มารีวิวห้อง น้องๆวันนี้จะมารีวิวแล้วเราจะมารีวิวห้องกันนะคะเอาอย่างแรกนะคะมีโต๊ะพักครูนะคะ นี่ก็มีโปรเจคเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อุ้ย
มีแล้วเปิด เอาลงไม่ได้ เนี่ยค่ะโปรเจคเตอร์นะคะแล้วจะมีโปรเจคเตอร์เครื่องใหม่นะคะที่ครูซื้อมาให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีโต๊ะค่ะ
มีโต๊ะค่ะแล้วก็นี่เพื่อนๆของเรานะคะ นี่ค่ะ
ข้างหลังทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ
นี่ค่ะ
ก็ค่ะนี่ค่ะค่ะ
โอ้ นี่นะคะแล้วเดินทางเดินหลังห้องนะคะไปค่ะ
พาไปดูหลังห้อง
นี่ใครคะนี่คุณอะไรคะ
โอเคค่ะ
อันนี้คุณอะไรคะแนะนำตัวดิ
มาคุณไปถ่ายซูเปอร์ไอดอลสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมการกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะส่วนนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย